ทีนี้มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆนะครับของ
ค่ะถึงเวลาแล้ว
NBT สงขลาที่จะเกิดขึ้นชาย สิบแปดถึงยี่สิบสอง นี้นะครับโดย NBT สงขลาก็จะมีการแจกของขวัญให้กับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
FC NBT สงขลาในช่วงปีใหม่นี้นะครับดูรายการดีๆมีรางวัลนะครับเพียงแค่ทุกคนทุกฐานชมรายการ NBT สงขลานะครับก็สามารถลุ้นรับของรางวัลได้แล้วเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะครับก็สามารถร่วมสนุกได้ทุกช่องทางทางไลฟ์สดและก็รับชมผ่านทางหน้าจอทีวีและก็รวมตอบคำถามนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สาม หก ห้า สี่ เจ็ดครับ
ใช่แล้วก็บันทึกเบอร์โทรศัพท์ตั้งไว้ก่อนนะคะแล้วก็มารับชมค่ะเพราะว่าทุกท่านจะสามารถร่วมสนุกกับเราได้ในรายการสองรายการด้วยกันหลักๆนะคะที่รับข่าวข่าวที่รับชมอยู่ตอนนี้เลยค่ะก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา
ครับ
เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะก็เลยผ่านทางโทรทัศน์ดิจิทัลกดหมายเลขสิบเอ็ดตามปกติรวยแลผ่านไลฟ์สดผ่านทาง Facebook News NBT สงขลาก็ได้นะคะแล้วก็อีกรายการหนึ่งค่ะรายการยินดีมีเรื่องค่ะก็จะต่อจากนี้และนะไม่นานตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเที่ยงตรงค่ะ สิบสองนาฬิกานะคะผ่านทางไลฟ์สด ทีวีสงขลาค่ะหรือว่าทางโทรทัศน์ดิจิทัลกดหมายเลขสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ
นี่ช่องช่วงเวลานะครับพี่รับขับข้าวแล้วก็ยินดีมีเรื่องกับคุณพายินดีที่มารออยู่จุดสิบเอ็ดโมงค่รึ่งพร้อมแจกของรางวัลนะครับผมอ่ะทีนี้มาเลยคำถามกันบ้างวันนี้
ค่ะ ใช แล้ว อ่าบันทึกไหนเลยมาแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบันทึกเบอร์โทรศัพท์แล้วพร้อมจะอีโทรมาตอบคำถามแล้ว
พร้อมกดโทรละไม้
นะคะเพราะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเราจะมีคำถามให้ อ่าเขาเรียกว่าสองคำถามแต่ว่าห้ารางวัลนี่ราง
สองคำถาม ห้ารางวัลแน่
รางวัลแรกเนี่ยก็จะเป็นทางโทรมาโทรมาซดๆโทรมาพูดคุยกับเรานะคะใครโทรติดตอบคำถามถูกก็จะได้รางวัลแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือทางแฟนเพจนั่นเองค่ะการตัดต่อตอนนี้ก็จะเป็นแฟนเพจ
โทรศัพท์มา อืม
News NBT สงขลานะคะเตรียมไว้เลยเพราะว่าทางแฟนเพจเนี่ยมีถึงสี่รางวัลด้วยกันนะคะ
ครับผม อ่าซึ่งในทางแฟนเพจเองก็จะยึดอินเทอร์เน็ตแอดมินเป็นหลักนะยึดหน้าจอแอดมินเป็นหลักว่าใครตอบคำถามก่อนก็จะได้รางวัลของเทเลกจาก
ใช่
NBT สงขลาไปนะครับแต่ว่าพอดีว่าแอดมินเน็ตช้าสักนิดนะ
อืม อ่า
ก็อาจจะว่าตอบกันเอาเอง
แซวแอดมินเราเรา <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเน้นหน้าจอของแอดมินนะคะว่าจะได้ใคร
อืม
อ่า